วันนี้ลิ่ว-ชาพาไปพูดคุยกับพี่เอ๋กับครอบครัวนะคะ สมาชิกลิ่ว-ชาครอบครัวใหม่ สาขาซอยสะพานสามห่วง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะคือเรียกได้ว่าพามากันทั้งครอบครัวค่ะ ซึ่งก็ได้เดินทางนะคะ ตรงมาจากจังหวัดสมุทรปราการเลยค่ะ เพื่อเรียนอบรมกับลิ่ว-ชานะคะ พี่เอแล้วก็ครอบครัวนะคะ เลือกที่จะเข้ามาเรียนอบรมแบบตัวต่อตัวนะคะ ที่ออฟฟิศกับลิ่ว-ชาค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าใครกลัวที่จะเหงาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเทรนเนอร์พูดเก่งมากค่ะ อาจจะต้องห้ามหรือว่าหยุดกันเลยทีเดียวค่ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปฟังนะคะพี่เอสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะว่าทำไมพี่เอถึงเลือกแบรนด์ลิ่ว-ชานะคะ ไปฟังกันเลย
จริงๆแล้วก็คือมองหาธุรกิจ หรือว่าอาชีพ พอดีไปเจอ ไปเจอในรายการในคลิปคลิปหนึ่งอ่ะเป็นของรายการอ่า Shark Tank เนาะแล้วก็ เปิดดูแล้วก็สนใจครับ ก็เลยค่อยๆหาข้อมูลแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆแต่ว่าที่สำคัญก็คือน่าจะเป็นแนวทาง แนวทาง ที่ได้ดูแล้วมันโอเค ก็เลยอยากได้แบรนด์นี้แหละครับ ก็ มั่นใจนะคิดว่าเป็น เป็นแนวทางที่แบบ เหมือนค่อนข้างจะตรงกับตัวเอง ครับก็ เริ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ คุยคุยกันมาเรื่อยๆ คิดว่าโอเคน่าจะไปในทิศทางที่ดี ไปในทิศทางเดียวกัน ลองมองดูครับว่า เราชอบไหมถ้าเราชอบเราคิดว่าดี ศึกษาหาข้อมูลสักนิดหนึ่ง ถ้าใช่ ในแบบที่เราต้องการ เราก็ลุยเลยครับ
โอเคค่ะ พี่เอสั่งลุยขนาดนี้นะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจก็ลองเข้ามาศึกษารายละเอียดได้นะคะ และอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนที่ซอยสะพานสามห่วง จังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะ
ครั้งแรกที่ลิ่ว-ชาให้คุณมีสิทธิ์ลุ้นโชค เพียงแค่คุณซื้อเครื่องดื่มเมนูใดก็ได้ของลิ่ว-ชา ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลได้ถึง สาม รัง รังที่ หนึ่ง แก้วลิ่ว-ชารุ่น limited รังที่ สอง กระเป๋าลิ่ว-ชารุ่น limited รังที่ สาม บัตรกำนัล gift voucher มูลค่ากว่า หกร้อย บาท และสำหรับทุกๆแก้วที่ซื้อไปก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลใหญ่กับการเป็นเจ้าของสาขาแฟรนไชส์ลิ่ว-ชาที่มีมูลค่ากว่า หกหมื่นเก้าพัน บาท เตรียมตัวลุ้นโชคกันเร็วๆนี้กับทุกสาขาลิ่ว-ชาใกล้บ้านคุณ
รบกวนติดตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆของลิ่ว-ชา เพื่อทำกิจกรรมทั้งลิ่ว-ชาลุ้นโชค ในการเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ฟรี พร้อมรับของรางวัลมากกว่า ห้าร้อย รายการ เจ้าของร้านชานมคนถัดไปอาจเป็นคุณ